สวัสดีครับดีม service mdf ครับวันนี้ผมจะมารีวิวปั๊มแรงดันสูงเป็นของ Delton รุ่น ดี ที สามห้าศูนย์ บี ที ครับ เครื่องตัวนี้เนี่ยมอเตอร์เขานะเหนี่ยวนำกำลังสูงถึง สี่พัน วัตต์ครับ มีระบบ Auto Stop System ฟังก์ชันการใช้งานครบครันครับ สามารถดูดน้ำได้อ่าแล้วก็ พ่นโฟมได้ครับเพื่อนๆ สายที่เขาให้มาเนี่ยยาว เจ็ด เมตรครับ แรงดัน ที่เขาให้มา อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาร์ครับ อุปกรณ์ด้านในของมัน สาย เจ็ด เมตร ตัว สายยางครับ แล้วก็มีตัว เครื่องฉีดแรงดันครับ ส่วนหัวฉีดเนี่ยก็จะแบ่งให้เป็นสองท่อนนะ สามารถต่อได้เราจะ เอาสั้นเอายาวครับ ถ้าหากเราอยากใช้แบบสั้นๆ เราก็ถอดหัวตัวนี้ออกได้เนี่ยหัวไอ้ตัวนี้เนี่ยสามารถถอดออกได้ครับ ต่อไป ก็จะมีตัวฉีดโฟมครับที่เขาแถมมาให้ แล้วก็มี ตัวคีบสายยางครับเนี่ยไอ้ปุ่มนี้เนี่ยมันเป็น นะฮะ มันเป็น ตัวล็อกได้ครับเพื่อนๆแค่เลื่อนลงปุ๊บ แล้วก็เสียบเข้าไปหลังจากนั้นก็กดปล่อยครับ มันก็จะล็อกให้เรา ฝั่งนี้นะ เราก็เสียบเข้าไปครับมันจะมีร่องให้อยู่เนี่ย ใส่เข้าไปแล้วก็บิดล็อกไว้ ผมจะใช้เป็นท่อนยาวเลยครับ แน่นหนาถาวรครับเพื่อนไม่ต้องกลัวว่า มันจะหลุดครับสายเนี่ยเขาทำตัวล็อกมาให้เรียบร้อย ขันเข้าไปให้มันแน่นก็พอครับ ส่วน หัวฉีดเนี่ยเขาทำเป็นตัว copper นะมาให้ ถอดออกง่ายครับถอดเก็บถอดเข้าถอดออกง่าย นี่ครับหัว copper แบบนี้ อันนี้ก็เป็นตัวล็อกครับเวลาจะใส่ก็กดตัวนี้ลง สีแดงนะแล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็กดปล่อยออกครับ ล็อกแน่นครับ เอาสายน้ำลงไปนี่ครับ หลังจากนั้นเราก็เสียบปลั๊กได้เลยครับลองดูครับ เดี๋ยวมาฉีดให้เพื่อนได้ดูกันครับ เวลาฉีดเนี่ยมันก็สามารถปรับได้หลายแบบนะ จะเอาให้มันเป็นฉีดแรงแบบนี้เลยหรือว่าจะเอาให้มันเป็นแบบ ฝอยละอองแบบนี้ก็ได้ครับเพื่อนเราสามารถปรับได้อย่างสบายครับ ฉีดให้ทั่วคันแบบนี้ครับ ส่วนมากล้างรถเนี่ยก็จะฉีดเป็นฝอยละอองแบบนี้ครับเพื่อน จะฉีดเป็นแบบแรงก็ต่อเมื่อมันมีค่าสิ่งสกปรกที่มันหนาครับเราก็จะฉีดเป็นแบบแรง ล้างรถผมก็จะล้างมาจากหลังคาก่อนนะ หลังคาด้านบนก่อนแล้วค่อย ล้างด้านใต้ของตัวรถครับ ตามความรู้สึกผมนะ ที่ใช้งานมาจะเข้าสองปีแล้วครับ ราคาถูกใช้งานง่ายสะดวกสบายครับ แรงดันไม่สูงเกินไปครับ ในกรณีที่เราซื้อตัวปั๊มแรงดันที่มันสูงเกินไป มันมีโอกาสที่จะทำให้สีได้รับความเสียหายได้ครับ สีบางคันที่รถเก่าๆหน่อยมันอาจจะหลุดออกได้ แต่ไอตัวนี้เนี่ยสบายครับ ไม่มีหลุดถึงแม้ว่าเราจะฉีดปรับฉีดตัวแรงๆนะไม่หลุดครับเพื่อนๆ ก็ใช้งานง่าย แต่ไม่ว่าจะเป็นงานล้างมอไซค์ล้างรถเก๋งล้างรถยนต์ครับ ด้วยราคาหลักพันกว่าบาทครับเพื่อนๆ ใช้มาจะสองปีก็ถือว่าคุ้มครับเพื่อนๆ คุ้มมากเลยแหละ ด้วยราคาเท่านี้ เพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่กำลังหาปั๊มแรงดันสูง เอาไว้ใช้ล้างรถมอไซค์ล้างรถเก๋งล้างรถยนต์ครับ สวัสดีครับ